และลำดับช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านไปพบและสัมผัสกับศิลปินที่ขึ้น ชื่อว่าเป็นผู้อาวุโสในวงการ เป็น ผู้ที่บุกเบิกนะครับเป็นต้นตำรับนะครับเป็นอาจารย์นะครับของลำเพลินกบาได้นะครับ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีหมอลำเพลินนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเสียงปรบมือดังต้อนรับให้กับ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัย
ละสิบนิ้วยอมือไหว แฟนแฟนของพิมพ์ใจ ทั้งไอ้อายและน้องหโน ละพร้อมทั้งลุงและแม่ป้าเอาอาพร้อมคู่สุคน พิมพ์ใจน้อขอเริ่มต้นออกยูทูบให้แฟนเห็นละเออ และนับว่าเป็นนบุญหลายแฟนห่วงใยเอและยอ ยอ และย้อนมีแนวขัดของจังเศร้าลำไปพักหนึ่งหลักความคิดถึงแฟนแฟนเจ้าพี่น้องจังมาของว่าดังเคย และเข็นและแฟนยิ้มน้อเปยเปย และเข็นและแฟนยิ้มน้อเปยเปยตอนรับดีใจหลาย และจากใจจริงของพิมพ์ใจคิดฮอดหลายเด้อแฟน เด้อ จากใจของสาวลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชาย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ยังจำได้ไหม เสียงของพิมพ์ใจมากล่อมแฟนเหมือนเดิม โอ้ยได้น้อย่อมือไหวเป็นแฟนหญิงชายทั้งเอ้ยไอ้น้องนุ่งพ่อลุงแม่ป่ามาหารับฟังตั้งแต่ครั้งขาวก่อนดนนานแฟนเคยสงสารผู้ฉันลำลองมีแนวของข้าใจไหลอย่างเจิงไหลล่าเลิกลางเศร้าห้องสัวข้าวคิดฮอดเจ้าฮอดเจ้าแฟนเก่าค่อยหาจังได้หวนขึ้นมาส่งเสียงรำร้องแฟนเคยมองเคยจ้องตอนขึ้นเวที คำว่าราชินีลำเพลินนั้นเกินความหวังฉายาที่แฟนมอบให้ช่วยพิมพ์ใจให้มีพลังขึ้นสู่วงการอีกครั้งขอบคุณแฟนยังยังให้ความเมตตา สายตาพิฆาตสาวติมยิ้มหวานก่อนเมียแท็กซี่นั้นทุกท่านก็เคยศรัทธาความหวังครั้งสุดท้ายพิมพ์ใจขอความเมตตาขอเศษความเวทนารักน้อยๆขอให้นานนาน ขึ้นวันนั้นฝันเห็นหน้าแฟนจ๋ายังจำได้บอกคือทอดเจ้ากระเดือกระดอจังมาห้องแม่นสงพรขอไปพรให้แฟนน้องพี่ ขอจงสุขี ทุกคนหา เด้อ